แบบฝึกหัด 2.3 การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะ ข้อที่ 1 หาผลลบนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ2ลบ1เหลือ 1 นะคะ9ลบ7เหลือ 2 2ลบ1เหลือ 1 3ลบ3เหลือ 0 3ลบ1เหลือ 2 นะคะคำตอบก็จะเป็น 21,121 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ8ลบ5เหลือ 3 1ลบ1เหลือ 0 4ลบ2เหลือ 2 2ลบ0เหลือ 2 2ลบ1เหลือ 1 นะคะคำตอบก็จะเป็น 12,203 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ0ลบ0ได้ 0 นะคะ6ลบ5เหลือ 1 6ลบ5เหลือ 1 4ลบ3เหลือ 1 7 ไม่มีตัวลบก็ชักลงมาเลยนะคะคำตอบก็จะเป็น 71,110 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ7ลบ7เหลือ 0 8ลบ0เหลือ 8 1ลบ0เหลือ 1 9ลบ8เหลือ 1 5ลบ5เหลือ 0 นะคะนั้นคำตอบเป็น 1,180 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ8ลบ5เหลือ 3 นะคะ9ลบ7เหลือ 2 9ลบ6เหลือ 3 8ลบ1เหลือ 7 4ลบ1เหลือ 3 นะคะคำตอบก็จะเป็น 37,323 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ1ลบ0เหลือ 1 นะคะ2ลบ1เหลือ 1 นะคะ3ลบ1เหลือ 2 9ลบ4เหลือ 5 3ลบ2เหลือ 1 นะคะคำตอบก็จะเป็น 15,211 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เราก็ตั้งลบนะคะ 4,773 ลบกับ 2,470 นะคะ3ลบ0เหลือ 3 7ลบ7เหลือ 0 7ลบ4เหลือ 3 4ลบ2เหลือ 2 นะคะนั้นคำตอบเป็น 2,303 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 25,477 ลบ 23,450 นะคะ7ลบ0เหลือ 7 7ลบ5เหลือ 2 4ลบ4เหลือ 0 5ลบ3เหลือ 2 นะคะ2ลบ2เหลือ 0 นะคะนั้นคำตอบเป็น 2,027 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 18,448 ลบ 2,400 นะคะ8ลบ0เหลือ 8 4ลบ0เหลือ 4 4ลบ4เหลือ 0 8ลบ2เหลือ 6 1 ไม่มีตัวลบนะคะคำตอบก็จะเป็น 16,048 นะคะ ต่อไป 77,812 ลบ 77,602 นะคะ2ลบ2เหลือ 0 1ลบ0เหลือ 1 8ลบ6เหลือ 2 7ลบ7เหลือ 0 7ลบ7เหลือ 0 นะคะ เพราะนั้นคำตอบเป็น 210 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เติมเลขโดดที่หายไปนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ 6 ลบกับจำนวนใดได้ 3 นะคะ ก็คือ 3 นะคะ 0 ลบจำนวนใดได้ 0 ก็คือ 0 นะคะ 4 ลบจำนวนใดได้ 2 ก็คือ 2 นะคะ 5 ลบจำนวนใดได้ 4 ก็คือ 1 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะจำนวนใดลบ 2 แล้วได้ 0 ก็คือ 2 นะคะจำนวนใดลบ 3 แล้วได้ 0 ก็คือ 3 นะคะจำนวนใดลบ 6 แล้วเหลือ 3 ก็คือ 9 นะคะจำนวนใดลบ 4 แล้วเหลือ 4 ก็คือ 8 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 5 ลบจำนวนใดได้ 0 นะคะ ก็คือ 5 นะคะ 8 ลบจำนวนใดได้ 4 ก็คือ 4 นะคะ 3 ลบจำนวนใดได้ 3 ก็คือ 0 นะคะ 7 ลบจำนวนใดได้ 2 ก็คือ 5 นะคะ 6 ลบจำนวนใดได้ 0 ก็คือ 6 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะจำนวนใดลบ 0 แล้วได้ 1 ก็คือ 1 นะคะจำนวนใดลบ 8 แล้วเหลือ 1 ก็คือ 9 นะคะจำนวนใดลบ 7 แล้วเหลือ 2 ก็คือ 9 นะคะจำนวนใดลบ 3 แล้วเหลือ 0 ก็คือ 3 นะคะจำนวนใดลบกันแล้วเหลือ 1 นะคะ ตรงนี้ก็จะยกตัวอย่างคำตอบเป็น 5 ลบ 4 นะคะ